ผมไม่มีเพื่อนเล่น ทำยังไงดี อ้าว มีใครอุ้มผมไหมเนี่ย เขาคือใคร เขาจะมาห้ามผมหรือเปล่า
โดนที่อบตอ่ะเขาก็ตึงสวัสดีปีใหม่ยาปลัด
เราดูกัน
คือการเหมือนนายกปีก่อนเลย
อะไรเนี่ย โอ้ยนอนั่นเสื้อผู้หญิงเปล่าเนี่ย อ้าน่ารักจังเลย นี่ไงได้ใส่เสื้อแล้วอ่ะ
ก็มาปีนายกใหม่อ่ะ
เอาเสื้ออะไรด
พลังงานได้ไหมีเนาะ หนูจะพูดจักกันได้ไหมเนาะ
โอ้โห
ไอ้นี่เหมือนมีนายกเลยไหม
เสื้อเยอะแยะ เอ้ย มาที่เสื้อผู้หญิงทำไมเนี่ย
เซ็นเอกสารหนึ่งได้มันมีวิธีขายของเขาอะ
โอ้โห เสื้อเยอะแยะเลย
วิธีขายยาปลัดอะ ยาปลัดคุมหมดเลยอะแม่ ใบลา
สวยมากเลยคือนี่คือ
ยืมรถ
มีอะไรบ้างเนี่ย
ของใบอนุญาตอนุญาตนี่ปีมันหมดว่ะ มันก็เอาเงาเข่าโต แต่ถ้าสมมติว่านายกเซ็นอะนายกรับผิดชอบกันไหมเนอะ อันนี้มันเซ็นว่ะใครรับผิดชอบอะ ไอ้ว่ามันเงาไอ้
เฮ้ย เมื่อกี้เห็นอะไรมัน น่ารักไหม
มันก็เงากูแม่เนาะ
อันนี้เราจะมาเป็นเด็กนักเรียนหนึ่งวัน
เขาไปเซ็นอะถ้ามันผิดหรอ
ผมอายุ 9คือ
มันผิดคนเดียวอะแม่เนาะ
ผมอายุ6 ขวบเองฮะ เอาไม่มีค่ะ ผมอายุแค่6 ขวบเองฮะ
ใครใหญ่เลยนายก
ง่ายยังไหม
ใบลาเบ็ดเสร็จที่มันคนเดียวอะ
ผมไม่มีเพื่อนหรอกนะ
ที่นายกหาเลยไหม เขาก็เลยว่าเป็นเผด็จการว่ะ
ผู้หญิงคนนี้เราแอดเปล่าอ่ะเฮ้ย อันนี้ผมน่ายังไหมฮะ
เผด็จการแบบนี้เนี่ย ตัวเหรอ
จะพาผมไปไหนเนี่ย
บอกแล้ว
โอ้โห บ้านใหญ่มากเล
ว่ามันมีวิกฤตหัวหน้าเอาตัวเก่าโปงตามมาเลยอะ
ย บ้านใหญ่มาก กินบาร์บีคิวได้ไหม
ใครมาวางหูน้องกุ้มได้อะ น้อยวางของมันอะ
ฮะ
มาเอาตัวเก่าฮับแตนอะหลังมันปุยมั้งวะ
เจ้า มากินแล้วมาอู้กันเนาะ เฮาหื้อมือนอนก่อนไป
นี่นะ
ทำยากกินบาร์บีคิว น่า
มองแม่อะ
ว้าว
โดนอีนี่คำเคอะ เป็นเจ้าบาทหาแต่อะ
น่ากินจังเลย
เป็นเจ้าตำบุญลงหาบ้านเนี่ยของหมู่ห้า
ระวังนะน้อง
แต่ติอบตอยู่เลยอะ
ครับ ผมไปห้องน้ำกันแป๊บ
แล้วลุงเนี่ยเยกามาเป็นเจ้าปีปลายอะ ยาปลัด ลายออกไปกำแล้วนะ มันจางอะแต่เปิ้นมีใบปิวอะ ห้องเปิ้นมายการว่ะ
เอ้ย มาดูผมอื้อทำไม
นี่มาดู ถึงมันโดนวายอย่างใบปิวหนึ่งอะเนาะ
นี่พี่มาดูผมอื้อทำไมครับเนี่ย เอ้ย
แล้วนอนเวรกลางคืนว่ะไม่เคยได้รับกินข้าวอ่ะ
ตามผมไม่ทันหรอ ก
อยู่มงแม่เนี่ย กินยามอ่ะไม่ได้อะเนาะ
เร็วนี้นี้ โอ้ยอบอุ่นมากเลย โอ้ย กดผิดอบอุ่นมากเลย
เจ็บขนาดอะมันมาบอก
น้องออกเดี๋ยวไฟไหม้นะ เดี๋ยวมันต้องไฟไหม้แน่ๆพี่
แต่แล้วมันตัดเนี่ย มาหันวันโอนกี่นั่นเนาะถึงวันที่1 มีนา ไหนว่าไป1 กุมภาอย่างอีกอะ ไปหนูว่าไปได้ไหมหัวน่ะ
ไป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 บาร์บีคิว
ไปห้องเขาพูดร้องเหรอ
อันนี้ผมอยากกินบาร์บีคิวอันนี้คืออะไร
อีไหนห้องมา
ผมอยาก
เอออีเสือไปหาห้องหาโรงเรียนไปแก้มือ
คิว ออกไปได้ไหม
ไปไหนแต่ว่า
มันก็เลยมันก็ไปกุมภามันก็
แล้วผมตั้งไปอาบน้ำแล้ว
ได้ไปมีนา
มีนาเมษาเมษาเมษา มิถุนากรกฎาสิงหาค
มันว่าปลัดอะ
มพฤศจิกา
มันก็บอกว่ามันก็แง่หูเนอเพราะว่าปลัดอะมันขะแดสตั้งกับนายกมันขะแดสตั้งนักเรือนายก นายกบ่หูอะ เรื่องของเรื่องนี่นะ
เชียวจ้า
ปลัด ปลัดก็หู กับนายกพร้อมเนี่ย มันขะแดสตั้งนักเรือปลัดเออนักเรือนายกว่าแม่
นอนได้ไหมอ่ะหนูนอนไม่ได้อ่ะจะไป
คือนายกก็จะได้นักเรือมันบ่รู้แหละเพราะนายกเป็นคนสูงยาก แล้วมันกินคนสูงสุดอะ
พี่สาวน้องคิตตี้
ในห้องเรื่องปลัดมันก็
ไปบ้าน
ใส่เบอร์นายกอย่าง
ทำยังไง
เรื่องมหาวัดแล้วเนาะได้
ดูดิน้องคิตตี้แอบไปบ้านอื่น ที่ของพี่สาว
ไปปูดหมดอ่ะ ไปถูกจะกินเรา
พี่สาวตามน้องมาได้ จับน้องไป
อ่ะไปเพลงของแกน
เจ้าเด็กดื้ออยากไปไหนกันนะครับ
กินไปไปกิน
ผมอยากไปเที่ยว ผมนอนที่นี่ได้ไหมคะ
โอ้อีจะถ่ายว่ะเกี้ย <laughs> หมดเลย นะ
พี่จะตามมาได้ไหม
ไม่หวานเหรอ โอ้ หมาไผ
มาอารุกุเต เมื่อน้อง
เออ หอนอยู่อ่ะ ปุ๊บปุ๊บแล้วก็หอนละ
พี่สาวยังไม่รู้ตัว แล้วพี่สาวอยู่ไหนน่าจำไม่ได้แล้วเฮ้ยคนนั้นไงที่ซื้อเอาอันนั้นให้อ่ะ ใครชื่อนี้ นี่เปล่า ผมไม่มีเพื่อน จริงนะนะปุ๊ด อันนั้นนะ ป้ามาไม่อยู่ป้ามาไม่อยู่ไม่อยู่ นะ น้องดีดี น้องอะไรดี อิมเอ็มจะตั้งชื่อน้องนี้ชื่ออะไร อิมเอ็มจะตั้งชื่อน้องคนนี้ชื่อ น้องแบมบัม
โอ้ยลงคายโค้งอะไรได้
ถ้าเป็นผู้ใหญ่ล่ะ
สีแดง
แบมบีเหรอ เฮ้ยพี่สาวตามมาแล้วค่ะน้องหนีอึดอึดแล้ว เอ้ย นี่หลัง2022นี่
มันถึงยอมหูเนี่ยเลย ปฏิบัติมันถึงยอม
อายเหรอ
ไปถึงก็มาโกง ถ้ากันเรา
มันอายเหรอในวันอ่ะ
โอ๊ยหนีหนีหนี เนี่ย เธอก็หาไม่เจอนะคะ แป๊บนึง
บุญเลี้ยงให้เหรอ
แบมบีอีเวนดูแบมบีน้องแบมบี
โอ้แล้วไปหน่อยแม่ไป
แบมบีกำลังขี่จักรยานไปอยู่
บอกไปหลายวันละอ่ะ ไปหลายวันละเฮ้ย2 วัน ไปวันสองวัน
แบมบีจะไปหาความลับ เขาก็กำลังพี่สาวเขาก็กำลังตามเราอยู่นะ
ไปหาลักกาแฟใบเตย พอนอนตัวแบบไม่น้อยให้แบบนี้นะ
โอ้ย กินได้
นะ
นี่มาถามหนู
ไม่น้อย
กินทั้งโตตัวบอกคนไหนตัวมา
นะ ไม่น้อยขอนอนไม่ใหม่อ่ะเดี๋ยววันนี้นะ เพราะว่าไม่น้อย มันที่หูการกินไม่ไหว ไม่น้อย เสียไม่น้อยแล้วนะ
พี่สาวก็หายไปแล้ว
ข้างนอกอ่ะ
อาบิวจะนาบาจิงเงาเงาเงา
ใจ
เงาเงาเงา เงาเงาเงาอาบิ
ใจนอนไปหอพวกทำแบบนี้ถึงอ่ะ แต่มาเขียนข้างที่นอนค่ะ
เอ๊ะพี่สาวหายไปไหนแล้วอ่ะ
มาได้
แฮปปี้กันมากินเงาเงาเงา เงาเงาเงา เงาเงาเงาอาพิวกันมาเจ้าเงาเงาเงา เงาเงมีเจ้า อาพิวกันมาเจ้าเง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 าเอ๊ะ นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไปกันฮะเราเริ่มภารกิจหาพี่สาวกัน
มันกินน้ำจิ้มนี่นะ
ไม่รู้ว่าพี่สาวจะ ห่วงไหม
รถแล้วนี่
โอ้ ยหญิงล้วนเลย ทำไมหน้าตามันไม่สวยอะ ไม่ชอบแบบเนี้ย
หวานอ่ะ เปรี้ยว
ไปหาพี่สาวก่อนดีกว่า
หนาว
แต่ว่าพี่สาวคนนั้นหายไปไหนแล้ว ลองดูสิ เธอยังอยู่เลย
มันบอกไอ้ตุ่มอยู่มึง
พี่สาว ตามดูทุกร้านแล้วนะ
มา6 โมงแต่ก็ดีอ่ะ ไปบอกเขาเปิด
ทำไมพี่สาวไม่มีล่ะ
มันมีไกลๆกับก่อนให้ยาย
พี่สาวหายไปไหนแล้ว พี่สาว
ตัวรอปลาร้ามาหมามาใจเต้า
พี่สาว
ไปมามาเนาะ
พี่สาว
โตกันตั้งแต่กูไปทางบ้านมานี่ผมมากำเดียวนี่
เอ๊ะทำไมพี่สาวอยู่ไหนแล้วเนี่ย ฮะในนั้นมีใครอยู่
โตแล้ว
ไม่มีเห็นจะมีใครอยู่แล้วทำไม
แต่มันกินกัน
ปิดเปิดปิดกรงอยู่เนี่ย
ต้อง
โอ้ยแล้วคนนี้ใครเนี่ยผมไม่อยาก online dating นะ ผมหาพี่สาวไม่เจอ แล้วก็มีคนอะไรก็ไม่รู้มาหาฉัน เธอก็จะมายิงฉันเนี่ย ล่องออกไปทีเอ๊ะนั่นพี่สาวฉันหรือเปล่านั่นน่ะ นั่นมันไม่ใช่พี่สาวฉัน เขาคือใครหน้าตาคุ้นๆจัง แต่มันไม่คุ้น พี่สาวหาย ช่วยด้วยพี่สาวออกไป จากแมปแล้วแล้วก็หาเพื่อนไม่แต่พี่สาวยังไม่ออกไป แล้วพี่สาวอยู่ไหนล่ะ เราต้องขับรถไป ขับรถอะไรดีทุกคน หาพี่สาว ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปก็แล้วกัน ถ้าหาพี่สาวไม่เจอคือแบบว่าร้องไห้แงงอเอ้ยงอแง แงงองอแง เอ้ยเอ้ย <laughs> ไปดีกว่า หาพี่สาว โอ้ยใครฟะ เนี่ย ฉันเกือบไปเลยว่าใครเนี่ย โอ้ยหน้าตาคุ้นๆจังเลย เฮ้ยคนเมื่อกี้หรือเปล่าน่ะ พี่เจตาเจ๊ มา นะนะนะ ฉันเคยเห็นที่นี่มีความลับนะ ผู้หญิงคนนั้น เหมือนกับผู้หญิง ผมสีดำ ที่ไปไล่ยิงปืน แต่แค่ย้อมสีผม ทุกคนลองย้อนกลับไปดูครับ เขายังผมไม่มีเฟซ บักซอมบี้งั้นเหรอ คืออะไรอ่ะ ผมก็แค่เป็นนักเรียนธรรมดาธรรมดา หาพี่สาวก็ไม่เจอ นั่นนี่รถใครเนี่ย ไม่มีใครอยู่ซะด้วย ขวางทางเขากันไปหมดแล้วสินะ แล้วฉันหาพี่สาวฉันไม่เจอ แล้วฉันจะทำยังไงล่ะ โอ้ย ผมต้องหาพี่สาววันนี้จ้า ถ้าผมหาไม่เจอ ผมก็จะออกแม่ปะ พี่สาวผมมา อยู่ไหน เขาชื่อ มิราคือใคร อ่านว่ามิลาเหรอ เธอไม่เคยพูดเลย ถ้าใครเห็นก็บอกพี่หน่อยนะ โอ้ยกดผิดอีกแล้ว ใครบอกอาร์ต ถ้าพี่สาวฉันอยู่ไหนเนี่ย คนนั้นก็เอ้ยปกติ ใครเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวฉันต้องไปเปลี่ยนชุดแล้วนี่ วุ่นวายกันชะมัด ทำยังไงดี
พี่
ฮะ
คุกกี้เอาอ่ะคุกกี้เอาอ่ะ หอมนะอร่อยเนี่ย
ลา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  เอ๊ะไม่มีบ้านแล้วจะทำยังไงดี ไปหาบ้านดีกว่า โปรดติดตาม
งาภาษาอังกฤษว่า
ตอนต่อไป
ซีเซม
บ๊ายบายฮะ อย่าลืมกดไลค์
ซีเซม
กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ บ๊ายบาย วู้